เปิดโฉมหน้าบอดี้การ์ดน้องเกลหล่อตาแตกไม่เชื่อดูเลย งานแรกผ่านฉลุยตกคนทั้งประเทศเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับความน่ารักของน้องเกลลูกสาวสุดที่รักของชมพู่อารยาและน็อต วิศรุตที่ได้ปรากฏตัวกลางงานอีเวนต์ครั้งแรกในฐานะพรีเซนเตอร์แบรนด์ดัง ซึ่งก่อนหน้านี้ครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์ก็ขนกันมาทั้งตระกูล พร้อมชูป้ายไฟเชียร์กันสุดฤทธิ์โดยเฉพาะคุณย่าอุไรวรรณเนี่ยนั่งแถวหน้าซัพพอร์ตหลานรักแบบสุดๆขณะเดียวกันบนโลกออนไลน์ก็มีการแชร์อีกหนึ่งโมเมนต์เมื่อพระเอกหนุ่มเจเจมาช่วยทำหน้าที่บอดี้การ์ดดูแลเป็นอย่างดี ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม สมก็เป็นดาราสาวเจนใหม่จริงๆเลยล่ะค่ะบอกได้เลยค่ะว่ามีแต่คนเข้ามาแซวเรื่องบอดี้การ์ดของน้องเกลว่าหน้าตาหล่อเกิน สมมงตัวท็อปเจ๊เกลจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ